ตรงนี้ อุ๊ย อุ๊ย คุณก้องใจเย็นค่ะ เดี๋ยวมีคนมาเห็น
คิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแก มีอะไรกับผัวฉัน
อุ๊ย รู้ซะละ
จ๋า
เอาหลักฐานมาให้มันดู
หลักฐานอะไรอ่ะ
ดูซะ ดูให้เต็มตา
เซ็นเอกสารให้หนูทีค่ะหัวหน้า
เอกสารอะไรครับ ผมรู้นะคุณคิดอะไรอยู่
แล้ว หัวหน้าคิดว่าหนูคิดอะไรอยู่เหรอคะ
แต่ว่าคุณมีแฟน
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เรารู้กันแค่สองคนกันพอนะคะ
เธอยิ้มอะไรอะน้ำแข็ง
เปล่า
เธอมีความสุขจังเลยนะ ออกจากห้องประธานมาเนี่ย
ช่วงนี้ฉันก็มีความสุขแบบนี้ตลอดป่ะ คิดเยอะอะแก
ปีใหม่เนี้ยเราจะแต่งเป็นอะไรดีอะ
ฉันว่าฉันจะแต่งเป็นนกกระจอกเทศที่ดังๆในเน็ตอะแกเห็นป่ะ
แกจะแต่งแบบนั้นจริงเหรอ
แน่นอน หึแฟนฉันมารับละ ฉันกลับก่อนนะ
อุ๊ยแฟนมารับทุกวันเลยนะ
แหม ธรรมดาแหละเนาะคนสวย เจอกันแกพรุ่งนี้
กลับบ้านดีๆนะ
โอเค เจอกันแก
แฟนมารับทุกวันเลย
บ๊ายบาย ฮาย
เอ้าทำไมวันนี้ไปเช้าจังเลยคะที่รัก
อ๋อ พอดีวันนี้เขามีประชุมเช้าอะค่ะ
ประชุมเช้าเหรอปกติไม่เคยไปประชุมเช้าเลยนะ
พอดีมีโปรเจกต์ใหม่เข้า เขาเลยต้องไปเช้าพิเศษ
โปรเจกต์ใหม่
ใช่
อืมโอเคให้เราไปส่งไหม
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ งั้นที่รักทำงานที่บ้านเถอะ เนอะ
อืมโอเคครับถ้างั้นขับรถดีๆนะ
โอเคค่ะ ไว้เจอกันตอนเย็นนะคะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อย่าลืมทานข้าวด้วยนะ
ครับ รอนานไหมคะ
ไม่นานครับสำหรับหนูพี่รอได้ทั้งวัน ไป
แหมมาแต่เช้าเลยนะน้ำแข็ง
แน่นอนจ้ะ ช่วงนี้ฉันต้องทำคะแนนหน่อย เพราะใกล้จะสิ้นปีละ ปีนี้ฉันต้องได้โบนัสเต็ม
พนักงานขยันแห่งปีปะเนี่ย
ว่าละฉันเอางานไปส่งหัวหน้าก่อนดีกว่า คุณก้องคะ รบกวนเซ็นเอกสารให้หน่อยค่ะ
เป็นตรงไหนครับ
อืม นี่ค่ะ ตรงนี้ อุ๊ย
ตรงไหนครับ
อุ๊ย คุณก้องใจเย็นค่ะ เดี๋ยวมีคนมาเห็น เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยเจอกันก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
ทำอะไรกันอยู่คะ
เอาจ๋า
ตกใจอะไร
ก็วันนี้คุณเข้าออฟฟิศไม่เห็นบอกผมเลย
ก็ฉันคิดถึงคุณ ฉันมาหาคุณไม่ได้เหรอ
มาได้สิ
ทุกวันนี้มาทำงานเช้าทุกวันเลยนะคะ
ก็ผมมีงานที่ต้องเคลียร์แล้วผมก็มีงานที่ต้องทำเข้าเช้าผิดตรงไหน
ทำอะไรลับหลังฉันอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ คิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกมีอะไรกับผัวฉัน
อุ๊ย รู้ซะละ ช่วยไม่ได้นี่ ก็ของมันอร่อยอ่ะ ก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้แล้วกันนะ
อยากลองของใช่ไหมน้ำแข็ง เจอดีแน่
น้ำแข็งเหรอ กับไอ้ปัญหานั่นนะ น้ำแข็งเราใส่เราสิ
เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหม
ก็ดีนะคะ พรุ่งนี้มีอีกนะ
ได้เลย
คงจะมีความสุขมากสินะก้อง
เอาจ๋าคุณเกาะแขนผมทำไมเนี่ยจ๋า จ๋า มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะจ๋าคุณกำลังเข้าใจผมผิดนะจ๋า จ๋า
ไม่มีใครโง่หรอกนะ เอาหลักฐานมาให้มันดู
หลักฐานอะไรอ่ะ
ดูซะดูให้เต็มตา
อะไรกันเนี่ย ไอ้หมู มึงทำอย่างนี้กูได้ยังไงกูไล่มึงออกออกจากบริษัทกูไปเลย
คุณไม่มีสิทธิ์ไล่ใครออกทั้งนั้นเพราะทุกอย่างมันเป็นชื่อของฉันหมดแล้ว ดูซะ ดู ไปกันเถอะนะ
ยังไงต่อคุณทีเนี้ย คุณ
แต่มาคุณนั่นแหละเป็นมาคุณคนเดียว
นี่จะมาโทษฉันคนเดียวก็ไม่ได้นะเว้ย เฮงซวยชิบหายเลยเว้ย
จะไปไหนก็ไปไปไป